CookieLand Shop เติม RoV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่าเวเรสนะครับผมเจ้าตัวนี้ผมคิดว่าในนะ patch ทุกๆวันนี้นะครับมันได้ลด บทบาทลงจากโรมมิ่งที่ โหดๆในปัจจุบันนะจ๊ะเออ แต่ว่าก็ยังมีบางตาที่เขาไม่ได้หยิบตัวโรมมิ่งโหดๆอย่างเช่นคลิกซี่ แอร์พวก ชื่ออะไรนะมาหลอกอะไรอย่างนี้นะครับต้นไม้ เซเนียลก็สามารถรับได้นะครับเวเลสเรียกได้ว่าจ้วงเลยดีกว่าเออมันเป็นตัวแก้ทางใน offlane อยู่แล้วนะครับ ก่อนเอามาไงเอ่อเซเนียลปะทะเวเลสเวเลสก็แก้ทางไปอันนี้มาอยู่ในตำแหน่งโรมมิ่งก็สามารถชนได้สบายๆครับ วันนี้ก็อาจจะเป็นรุนเจาะร้อยด้วยนะครับ <laughs> สายโรมมิ่งที่มี damage แล้วฟอร์เรนเราเอาให้ครับ เอา เกอยัดเลยโห นี่ไงสวนสวนแล้วก็เขาหมดแล้วเราต้องสวนนะครับประมาณนี้มันสวนง่ายๆเลยครับ เจ็บเจ็บเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับ skill มาช้านิดหน่อย ประมาณนี้เอาแต่ offlane นะผมว่าตัวมันค่อนข้างที่จะนะครับอืมรู้กันรู้มือ ที่เหลือโหดหมดเลยครับตัวเหลือโหดหมดเลย สวนสวนสวนเอ็ก skill ให้ครับ โอ้จะเกี่ยวแต่ว่า skill สองเขายังทำงานอยู่เสียดายนะครับในในจังหวะนี้ ป่ะไอ้นะตรงนี้ก็เป็นในส่วนของ carry นะครับผมก็ไม่ได้ ช่วยอะไรเขามากมายเพราะตัวเขาเก่งอยู่แล้ว โอ้ จริงๆเกมนี้อาจจะเป็นล้างนะอาจจะเป็นล้างนะครับแต่ว่าถ้าเราได้บุกแบบนี้ อาจจะเป็นดวงตาก็ได้เออแล้วแต่นะครับแล้วแต่ชอบ เออโดดไปครับ ปล่อยจวดไปเลยอันนี้ผมก็ดูเรื่อยๆนะครับว่าสจวตเนี่ยลำบากหรือเปล่าหรือว่าโดนต้อมเยอะเกินไปถ้าโดนต้อมเยอะไปผมจะรีบไปช่วยทันทีนะครับแล้วก็จะหาจังหวะที่เมื่อไหร่ที่เขาโถมด้านบนเยอะผมจะใช้ warp เนี่ยลงไปด้านล่างเพื่อทำเลน carry นะครับ เป็นตัวที่กดง่าย ถ้า offlane เอาตัวกดง่ายมานะครับ ผมจะกดแต่ว่านะตอนนี้มันโถมบทเยอะนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูเซเนียลก็อยู่ด้านบน แต่ว่ามี warp นะครับ บนสาม carry เอ้า นี่ไง โอ้โห
แค่นี้เหรอ
ตาเข ไม่จะได้อยู่ไหมโอ้โหตาเข ตรงนี้อย่าไปจำ เป็นตลอดเลยว่า อยู่นิ่งๆไม่ไม่เคยแม่น งงเหมือนกัน โอเคแต่ด้านบนค่อนข้างที่จะเละไปนะครับ แต่ยังได้อยู่ ผมว่านั้นได้อยู่ด้านบนนะครับ carry อยู่คนเดียวแล้วในจังหวะนี้ ไป <laughs> เรื่อย carry tank เออ skill สองไปเออลงมา สุดเลยครับผมประมาณนี้ เมื่อกี้ผมก็ไม่รู้นะว่ามวยเขาลงมานะครับ ก็พยายามลงมาช่วย carry บ้าง ตามสูตรก็กด warp ลงมาเลยครับ เนี่ยเรื่อยๆครับแต่นี่เราก็เรื่อยๆครับ ถ้าเจอเขานะ ส่วนตัวที่เหลือก็ใช้ skill play เล่นเลยครับ อาจจะต้องออกเป็นสายกันนิดนึง เออ เอาเป็นไกอาร์ standard ไปก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้
บ้านหลัง
เริ่มต้น
ของข้า
การเวทในช่วงแรกจะ ดีดีมากๆนะครับ เห็นนะครับ เขาก็พยายาม พยายามลาก buff ฟ้าออก แต่ถามว่าเราจะกระโดดเข้าไปได้ไหมก็ได้เหมือนกันครับ แต่สาม อยู่กันสามคนผมไม่โดดดีกว่า ดูเลยอัพ skill สองนำนะครับ ถึงแม้ว่า skill หนึ่งมันจะแรงกว่า แต่ skill สองจะทำจังหวะให้เราได้ดีกว่านะครับ โอ้เหมือนจะเปิดไล่แต่ว่าเขาก็ไม่กลัวเหมือนกันนะ <laughs> จะเปิดหยอกครับไม่ไม่กลัวกันเลย มาแล้วก็หาเล่นเล่นนะครับ หลังจากที่เพื่อนเราได้เลนล่างแล้ว เราก็ไปด้านบนต่อเลยครับ ตัวนี้โฟกัสนะครับ บางทีอ่ะผม ผมเล่น carry แล้วเพื่อนอ่ะไม่ไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่เนี่ย <coughs> นี่เพื่อนเขาสลับเลนขึ้นมาเร็วมาก
ชัยชนะ
แล้วถ้าปล่อย carry คนเดียวแบบนี้ รู้สึกว่าจะไม่คนเดียวเลยครับ ไม่คนเดียวแล้วครับ โอ้โหว้าวสวนเข้ามา สวนเข้ามา สวนเข้ามา เออ นี่ fighter ที่มี damage ถ้าใคร skill play แม่นๆนี่รู้สึกว่าน่าจะดีนะครับ น่าจะดี ชื่ออะไรเนี่ยวีโลวีโลก็ต้องกด ulti หนีไปเลยครับ ปล่อยครับตอนนี้ผมก็ปล่อย carry เล่นคนเดียวเหมือนเดิม แค่มารับ wave ให้เฉยๆนะ ดูครับว่าเขายังอยู่ตรงนี้หรือไม่แล้วอยู่ครับ มีกด ulti อีกรอบ <laughs>
สนามรบ
โดด
เหมือนบ้านหลังที่สองของข้า
น่ากดไอคิวว่ะ ไม่ค่อยมั่นใจนะครับ เออมันมันแปลกๆ ปกติถ้าเล่น offlane แล้วมันจะมีสายเจาะไง ผมก็วัด damage ไม่ค่อยถูกนะครับ ถ้ามีเจาะเหลืองบอกเลยเมื่อกี้ ร่วง อันนี้ร่วง อันนี้ร่วง มานะครับไกอาร์ standard ชิ้นแรกแล้วก็เดี๋ยวผมจะบิวเป็นเจาะเลยแล้วกันนะครับ เพื่อนๆดูนะในทุกวันนี้นะครับ auto skill มันไม่ค่อย ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ ผมพูดตามตรงเลยรีวิวกันตามตรงเลยครับ
หลบไป
ต้องเล็งเองบ้าง
จะเดิน
โอเค
โอ้
เรียกว่าเดินล่าเลยครับโรมมิ่งที่ มี damage นิดหน่อยแต่ลากสองแบบนี้ หลอดเลือดแม่งทับกันไม่มองไม่เห็นเว้ย ใครเลือด low
กลิ่น
spell เพื่อนๆเลือกใช้ได้เลยครับว่าจะเอา flicker มาระเบิดนะครับ หรือว่า weak แล้วแต่เลยสำหรับเวเลส ลองมาก็ดีเหมือนกันนะสามชิ้นนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับสำหรับ spell หัวร้อนเอ้ยไม่ใช่หัวร้อน flicker ระเบิดแล้วก็ weak นะครับ
ฝันไปเถอะ
ปึ๊บลาก อืม
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
ประมาณนี้เออ counter roaming ได้ก็สบายๆเลยครับ หาข้อมูลให้เพื่อนค้ำหน้าให้เพื่อนนะครับ เอาหน้าไปเช็คจะได้สบายๆหน่อย รุน รุนแปลกๆว่ะ
Super creep ถูกส่งออกไป
รูตีวายยี่หกเหรอ น่าจะเป็นรูตีวายยี่หกนะตอนแรกผมพูดว่า rune เจาะร้อยป่ะวะ
ชัยชนะ
เออ rune ตีวายยี่หกนะครับ เดี๋ยวต้องไปดูจบเกมต้องไปดูอีกที แม่งก็เดี๋ยวจบเกมเดี๋ยวผมจะไปดูแล้วก็ขึ้น rune ให้นะครับ ก็น่าจะเห็นกันแล้วแหละ ผมขึ้นตั้งแต่ต้นคลิป แล้วผ่านไปช่วงนึงก็อาจจะเอาออกนะครับ จะได้ไม่เป็นการรบกวนกัน เก็บสาม stack แบบนี้แต่ว่า ulti ผมไม่มาแล้วกด slow ไปให้ อืมเอาตรงนี้ เอาตรงไหน สะบัดสองแล้วเรียบร้อยครับ นี่เหมือน offlane เลยว่ะมาปิดด้านหลัง <laughs> ใครคำหน้าวะเมื่อกี้ ต้องหนีออกไปก่อนครับ ปึ๊บ พยายามหลบหมัดเรื่อยๆครับไอ้นี่มันทะลุได้แล้ว มันโดนเราไม่พอไปโดนตัวหลังอีก หาจังหวะโดดแล้วสาม stack สะบัดหนึ่งที มันไม่ใช่สาย damage ครับเสียดายจัด บอกเลยเมื่อกี้สะบัดยังไงก็ตายครับสาย damage ถ้าเป็น offlane ไปถอยเลยครับตรงนี้ ได้กลางได้ล่างแล้วไม่มีอะไรทำก็ มาที่ด้านบนต่อเพราะเรามีมังกรใหญ่นี่ครับ
ที่สองของข้า
มาพร้อมกับหมาโม่อีกตัวหนึ่งแล้วกดสโลไปในจังหวะนี้ ต้องเล่นเล่นเผาๆไปก่อนนะครับเหมือนเพื่อนจะมาเติมคัดหลังให้แล้วนะครับ ผมเพื่อนไม่ได้คัดหลังมาคัดข้างหน้า จริงๆน่าจะน่าจะอ้อมนะฟอร์เรนน่าจะอ้อมนะครับได้หมดเลย อ้อมกับปู่อ่ะผมบอกเลยว่าน่าจะหมดตี้ ได้ป้อมกันกระจายครับ ต่อยมาต่อยพัสสี่มาก่อนนะครับ ขึ้นทอยอีกชิ้นแล้วกันนะครับถ้าขึ้นทอยอีกชิ้นนะตอนนี้เราจะโดนสายกายภาพแรงมากนะ เป็นเทวนาถนะครับก็เลือกกันได้ดีแต่ว่าผมเจอหน้าพวกสายเวทเยอะเออขึ้นทอยดีกว่านะครับ กระโดดมาหนึ่งจังหวะแล้วในจังหวะนี้สตันไว้หนึ่งทีแล้วเรียบร้อยครับบัตรแบทของปู่ครับ นะจะโดนสายกายภาพตีไวมากนะครับไม่ใช่ตีไวตีแรงมาก เทวนาถผมโดนซอยประมาณผมให้ห้าที ห้าทีเน้นๆเลยนะน่าจะตายนะครับ เออมันมัน มันต่อยทะลุเพื่อนกูว่าไม่ได้ ประมาณนี้ถ้าใครเจอเซเนียลสามารถเอาเวเลสมายืนได้เหมือนเดิมนะครับแต่ปัจจุบันผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะเล่นเป็นมาหลอกกันแล้วนะ
มา
เออเจอเป็นพวกแท้งๆนะครับปาดปาดปาดสบายกว่า และถึกด้วยครับมาหลอก อันนี้มันจะไม่ค่อยถึกเท่าไหร่แล้วโดดว่าวไปจังหวะนี้สโลไปก่อนนะครับ
เข้ามาสิ
เออเล่นสายสายบวกนี่ก็สายออกสายตาเลยครับ ไม่ได้วัดค่าสายตานะ ออก ออกสายตาเออ พูดไปถูกกันว่าไอเทมตาเออต้องพูดอย่างนี้
กลิ่นของชัยชนะ
เหลือแค่ด้านบนนะครับ หาจังหวะรอได ทีหนึ่ง
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ฟอร์เรนขวา โดดเข้าไปก่อนนะครับนึกว่า จะสะบัดไปตรงนั้นโอ้โหว้าวทุกอนูทุกอนู เอ่ออันนี้น่าจะไม่ว่าวโอเคเพื่อนเกี่ยวได้กดคิวไม่ตายครับแต่ว่าปิดประฉากไปด้วย dominating ของปู่ ทอยเรามาแล้วด้วยครับจะจวดเราเอาจะจัดอ้าวแล้วปู่ไปได้คิวสองเลยครับ แล้ว แล้วข้างเลยครับทีมเรา เออ
มาวัดกันหน่อยสิ
เฮ้ย ไม่เคยเล่นเกมนี้ผมคิดว่า skill ไม่ไม่ค่อยแม่นเลยว่ะ แต่ได้เลยสำหรับเวเลส สายผสมแล้วกันเรียกว่าสายผสมนะครับมีทั้ง damage มีทั้งแทงนะครับแต่บางจังหวะเนี่ย เล่นใน offlane เป็นสาย damage ล้วนเนี่ย สะบัดมันควรตายแต่มันไม่ตายก็เข้าใจมันเป็นสายโรมมิ่งนะครับที่หายไปจากบทบาทใน patch นี้เลย เรียกได้ว่าแทบจะไม่เจอกันเลยทีเดียวนะครับก็ถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาตัวท่านไปก่อนสวัสดีจ้า